ตึม ตึม ลูกัสครับ ตึม คิวคิวคิวหนู ตึม <laughs> ลูกัสครับลูกัส ตึม ลูกัส ตึม ซูซาน่าซูซาน่าคะ ซูซาน่า ลูกัสตึม ตึม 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 กัสกัส กัส กัส ตึม โอ้ <laughs> ตึม กัสครับลูกัสครับ ลูกัสครับตึม ลูกัสครับ ลูกัสครับซูซาน่าคะซูซาน่าหันมาอ้ายลูกัสอย่าดึงผมพี่ ตึม